โอ้พากันงมปลาขอนเด้อพี่น้องปลาคอใหญ่มื้อนี้ โอ้
ใส่แล้วตัว
เป็นปลาคอใหญ่เลยมื้อนี้
หลุดมือเลยโดดอีกดิ
โอ้เสียงบูบูบูเลยสงสัยยังมีอยู่เด้อน่ะ
นั่นแหละเสียบไว้เสียบไว้เสียบไว้
เอ
เนี่ย <coughs> ยังเหลืออีกหลายตัว
อมันเสียงบูบูบัวหลุด โอ้ ปลาขอนปลาขอนพี่น้อง แต่ปลาคอใหญ่แหละพุ่นน่ะโอ้เสียง ท่วมเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว โอ้ในห้อยว่ามีอีหลีเว้ยย่างมาสำรวจแล้วนี่
สำรวจแล้ว
ถ้ำมันอยู่หั่นเนาะ นั่นออกมาอีกแล้วเห็นบ่น่ะโอ้มันอยู่นั่น เบิ่งเอาพี่น้อง เป็นถ้ำอยู่เด้พี่น้องเอ้ย บัวบัว
ไปได้หมดหมดแล้ว ไปได้
เบิดยัง กู
น้ำตรงนี้มี
มีบ่เลยมันแห้งยัง
ครับ
โอ้ยอยู่นั่นน่ะ นั่นเสียงข้างในน่ะ
ผมมาซื้อ
ฮะ
เสียงผมมาซื้อ
อ๋อเสียงมือมึง หัว
อ๋อไปได้อีกเลย
มันยังไปต่อได้เลยเนาะ
แม่น ถูกบ่เลยวะ
เอามีดบ่มีดก็บ่ได้เนาะ
เอามีดละ
ถ้าฝนตกมาแห้งนี่บ่ได้เด้อนี่บัดนี้ บินพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งว่าสิได้จักโต นี่พี่น้อง นี่แต่ปลาขอทั้งนั้นเลยนี่
นี่ผมบ่ฮอดปะ
มือบ่ฮอด แง่ไปใหม่อีกบ่
เนี่ยเราอยู่ลืมนี่แหละครับ
ฮะ
เนี่ยลืมเนี่ยมันน่าเข้าไปจัง
โอ้ โห
เลิก บ่
เข้าไปเรื่อยปะ
เป็นถ้ำ
เออ ไม่กล้าจก
กลัวอะไรมันไม่มีงูหรอก
เออ มีแล้ว เหมือนฝนจะตกคน
เนี่ยจกรูเนี่ยทัดนะกลางๆมาตอกมึงเออเนี่ย
นี่
เออนั่นมีรูไหม
จกแล้วเมื่อกี้ ไม่อยู่
ถอยหลังบัดไปทุนบัด ตรงนู้นจกมาหมดแล้วนี่ทั้งหมด
ใช่แต่มีรูเข้าไปอีกมันจะเป็นรูลงไปอย่างเงี้ย
เออมันอยู่นั่นแหละ
เออเดี๋ยวให้มันอันนั้นก่อนก็ได้
เดี๋ยวก็ออกมา
เดี๋ยวมันอันนั้นก่อนก็ได้
เดี๋ยวกลางคืนมาสอดลองดูมัน
ให้น้ำมันนั่นน่ะ
เดี๋ยวถูกลอตเตอรี่กูซื้อแมคโครมาไว้
ไม่โคน้อยวะ
ถ้าตกปลา
เอาเทลงเลยนะห้อย
เทใส่นี่นี่
ใส่ถังบ่
เทใส่นี่ก็ได้ไปล้าง
โอ้ ตัวใหญ่คือจะบ่มีแล้วเนาะบัดนี้ เออ ปลาเข็งปลาหมอพี่น้อง
ตกมันครับ
เล่นตำปาก ตัวใหญ่แบบตำปากตึกเลย
ว้ายตามปากมันต้องบ่อตัวพุ่น บ่อตัวดูดน้ำพุ่น ไปจั่งใด ปลาเข็งบ่
หลัง
เข็งบ่
ปลาหมอป่ะ
น่าสิแม่นปลาเข็ง
โอ้ยปลาช่อนด้วย
ใช่ เอ้า
นั่นแหละมันโยนไปเลย
โดดออกอ๋อ โยนขึ้นมา มันบ่บอกว่ะ
ตัวน้อยกินตัวละคำละคำ
แกงเส้นหน่อไม้ส้มเนาะ สดโอ้แซ่บเลยเด้ พี่ทัด ลอยลึกๆอยู่
เฮ้ย
สกิดตัว
อ้าวคุณสามารถไปได้ไปเนี่ย
มันมา เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  โอเค
นี่มึงข้ามมางมนี่เลยครับ
คลิปมึงยิ้มบอกมึงมอใหญ่นี่ เพื่อได้ซุ่นนั่นปลาใหญ่
ปลาตะเพียนตายเลย
เออ อันโยนขึ้นมาให้หมานี่
ตะเพียนแมงมาอยู่อย่างงี้ไป นั่นน่ะน้ำมันเลอะน่ะเออ
ใส่นกจิกมันนำนี่นะจักเนาะ นั่นนี่ คอใหญ่ปะคอใหญ่
ไปละ
เออ
ปลาช่อนบ่
โยนปลาตะเพียนกันเลยท่านนี่
โยนปลาตะเพียนขึ้นดิสัตว์
นี่นะ
ปลาหิน โอ้ตะเพียน
บ่ทันมาแล้ว คันบ่ใหญ่อีหลีพุ่นจับบ่ได้ดอก มีต้วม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 ไปซั่นเนาะคืออยู่ โอ้ปลาหมอปลาหมอ ปลาเข็ง โอเคคลิปนี้ก็จบ เพียงเท่านี้เด้อครับพี่น้อง พบพ้อกัน คลิปหน้าครับผมกันถืออกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนะครับเด้อ